และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ตอนแลงดีใจขนาดพี่น้อง เอื้อยนางเพิ่นเดินทางมาแต่ฝั่งไทยมาฮอดเซโนแล้ว พาน้องมิวมาฝั่งลาวครั้งแรก น้องมิวเดินได้พอดีครบ 1 ขวบเนาะ เอื้อยนางจึงได้พามาหาแม่หวาพี่น้อง แม่หวาบ่ได้เห็นหลานตั้งแต่หลายเดือนพู้นแหละ เห็นตั้งแต่ตอนไป ตอนเอื้อยนางออกแต่นั้น แม่หวาย่างไปลัดเอา อาถูจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า พ่อแม่พี่น้อง
มาฮอดแล้ว ป้า ฮ้อนแฮงว่ะ ทุกครับ
ทุกครับ แล้วสุกก่อน
อาทุกครับ มาหายายแล้ว หายาย ยายอุ้มได้บ่ หายาย เอ้า
หายาย
หายาย มา มา น้าสุก น้าสุกจ้ะ
น้าสุกอุ้ม
มา น้าสุก น้าสุกเนาะ อ้าว อุ้ย ให้น้าสุกอุ้มพี่
โอ้ย ลอยแขน
โอ้ย แม่มันลอยแขน เมื่อยครบขนาดบ่นี่
เมื่อยขนาด ป้าพี่น้องเอ้ย จะอยากไห้ขึ้นในด่าน ลงในด่านค่ะ
เย่เย่ เย่เย่ มาฮอดฝั่งลาวแล้ว อุ้ย เห็นหมา เอิ้นหมา เอ๊ะ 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 ดุกดิก ดุกดิก มาเร็ว มาเร็ว
ยาย ยายทำอะไร ถามยาย ยายทำอะไรครับ
มาให้ยายอุ้มก่อน ให้ยายอุ้มก่อน
ยายอุ้มเนาะ
มายาย ยาย ยาย เดี๋ยวให้ยายอุ้มเร็ว
ดุกดิก ดุกดิก
ดุกดิก ไปดูดุกดิก
ยายว่าอุ้มได้อยู่บ่ ดิ้นเด้ ปานหยัง
ดิ้นแฮงขนาด ได้ว่าอุ้มได้อยู่บ่ อุ้มหลานแพ้อยู่บ่เด้ อยากลงย่าง
ลงแล้ว
อุ้ย
เกิบ
เกิบผัดปดเนาะ
ลงแล้ว อุ้มบ่ได้
ถอดออกแล้ว
ลงแล้ว
เออ มา อุ้ย หมวกกระตก เพิ่นนั่น เพิ่นขี้ฮ้อนพี่น้อง เอื้อยนางก็เลยว่าแก้ให้เพิ่นเลย เพิ่นบืนอยู่รถ
ส่งขายาวมา แล้วเพิ่นฮ้อนมุนมัดให้ ก็เลยถอดออก
นั่งมานำรถผัดไห้ฮ้อน ไป
ไป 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 ไป
ไป ไป เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นหมาก็เป็นเด้ อันนี้
ดุกดิก
ดุกดิกบ่เห่าเด้อ
ดุกดิกบ่เห่าเด้อ
พาน้องมิวไปดูหมาน้อยก่อนนี่พี่น้อง ใช่ ใช่ หมาน้อย หมาน้อย ไปดูหมาน้อยก่อน ไปดูหมาน้อยก่อนดี คนชอบดูหมาน้อยนี่ ไว้ไปดูหมาน้อย นี่ น้าจุกเอาหมามาให้ดูแล้วนี่ เรียกยังไง เรียกยังไง
ดุกดิก ดุกดิก ให้น้องจับหน่อย ดุกดิก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นะ ตาย บีบคอ จะบ่ตายจะบ่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
รัก
รัก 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 โอ้ย รัก
รัก
อุ้ย รัก
อุ้ย จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ ไม่ใช่ อุ้ย
จะไปหิ้วคอเลยลูก
มันเห็นตัวเล็กอยู่ มันเห็นตัวเล็กอยู่ อ่ะ พอแล้ว อ่ะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
จับให้ดู ชอบเหรอคะ
พอแล้ว
อุ้ย
พอแล้ว พอแล้ว อยากได้
เฮ้ย อยากได้อยู่อันนี้
เออ
อุ้ย
ครับ
เฮ้ย ไม่เล่นเนาะ ไม่เล่นเนาะ ไปไว้
ไม่เล่น ก่อน พอ พอลูก พอ พอ พอ
น้าสุกให้ดู
แม่มันหวง แม่มันหวง
น้าสุกให้ดูเฉยๆ นี่
เออ ดิ ดิ ให้ดูเฉยๆ
ນາງກໍບໍ່ໄດ້ມາບ້ານປະມານປີປາຍແລ້ວເນາະ ໄอ้นางเนาะ ບໍ່ໄດ້ມາຮອດບ້ານ.
ເພິ່ນນອນ
ສະບາຍ ສະບາຍຈັງເລີຍ ກິນນ້ຳ.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ດຶງຖິ້ມເນາະ. ຮູ້ຈັກວ່າໄມ້ນະ.
ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງເວີຍ. ຫິວນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມື່ອຍຮ້ອນ.
ບໍ່ໄດ້ມາບ້ານປີປາຍແລ້ວ. ແມ່ເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈບໍ່ ເຫັນຫຼານບາດນີ້ຍ່າງເປັນລະ?
ດີໃຈ.
ຕອນໄປເຫັນນະແບເບາະຢູ່ເນາະ.
ດີໃຈແຮງ ໄປຕອນແມ່ໄປຫັ້ນແບເບາະນ້ອຍ
ໆ. ອຸ້ມບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແມ່ວ່າຫາ
ບໍ່ແພ້ແມ່ວ່າ.
ອຸ້ມບໍ່ແພ້ ເພາະວ່າ
ດີ້ນແຮງ
ດີ້ນແຮງ ພະລັງຫຼາຍ.
ພະລັງຫຼາຍ. ນົວນີ້ລູກ ນ້ອງຄັບ ນ້ອງຄັບ.
ປ້າ ເອົາມາປ່ອຍໃສ່ເດີ່ນນັ້ນ. ອັນນີ້ຊ່ຳຊິຫຼິ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນໝ່ຳກ່ອນ. ກິນກໍ ວ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນງ່າຍ. ຈັບກິນ ຈັບຂວດ ຈັບຂວດລູກ ຈັບຂວດ.
ແມ່ນວ່າເອົາຫຼານໄດ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
ເອົາບໍ່ແພ້ແລ້ວ.
ແມ່ນາງຊິເອົາມາປ່ອຍໃຫ້ຈັກມື້ນີ້.
ຫຼານແຮງໂພດ ເອົາບໍ່ແພ້.
ແຮງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີ້ນຫະ ແມ່ນາງຈົນເຈັບແຂນ.
ຖ້າອຸ້ມນີ້ລົ້ມໂລດໄດ້ແມ່ໄດ໋.
ຢ້ານຫຼຸດມືແມ່.
ຢ້ານຫຼຸດມື
ເທື່ອຍັງຢາກຫຼຸດ.
ຕ້ອງໄດ້ຈັບດີໆເນາະ ພະລັງເຍອະ.
ເອົານ້ຳໄຫຼເຂົ້າຕາ. ເອົາ
ຕະ ຫຼານຂ້ອຍມາບາດນີ້ຫັ້ນ ຍ່າງຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວຈຸກບໍ່ໄດ້ເຫັນນານ 2 ເດືອນແລ້ວ.
ເອີ ຍ່າງຫັນຕໍ່ແຕະຕໍ່ແຕະ ແລ້ວຍ່າງໄວເດ້ນ້ອງມິວ.
ຍ່າງໄວ ໄປໄວ
ບໍ່ລົ້ມເລີຍ.
ຄຸບບໍ່ທັນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຄັນແລ່ນໄດ້ນີ້ແຮ່ງບໍ່ເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືຮອບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເອື້ອຍນາງເພິ່ນມາກໍຄືຊິມາຊ່ວຍນ້ອງສາວນີ້ແຫຼະ ຕຽມງານເນາະ ເພາະວ່າຄອບຄົວເຮົານະເນາະ ແບບບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຈັດງານກິນດອງຫຍັງເລີຍເນາະ ໄອ້ນາງເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍແບບຕ້ອງໄດ້ແບບປຶກສາຫາລືກັນກັບຍາດຕິພີ່ນ້ອງ
ມາຊ່ອຍນ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກຊິໄດ້ຊ່ອຍບໍ່ ຫຼືບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍ ຫຼືຊິໄດ້ຄຸມລູກ <laughs> ອາດຈະມາເປັນຕົວປ່ວນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແມ່ນ. ຄືເຮົາກໍໄດ້ເວົ້າຕົກລົງກັນແລ້ວທີ່ວ່າບ່າວຕ້ອມຊິມາຂໍ ກໍຄືຊິເຮັດທັງຂໍທັງແຕ່ງໃນວັນດຽວກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກ ເຮັດຫັ້ນ
ບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກ ບໍ່ໄດ້ຈັດງານສອງຄັ້ງເນາະ ຈັດຄັ້ງດຽວກໍຄືແລ້ວເລີຍເນາະ ກໍບໍ່ສິ້ນເປືອງຫຼາຍຢ່າງ ແລ້ວກໍບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກເນາະ.
ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເຮົາກໍຢູ່ໄກ ເພິ່ນມາຫຼາຍເທື່ອ ແມ່ນ ຫຼາຍກໍຫຍຸ້ງຍາກ ເຮົາເລີຍເອົາໃນມື້ດຽວເລີຍຊະ.
ມື້ດຽວເລີຍ ຂໍແລ້ວກໍແບບແຕ່ງເລີຍໃນມື້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຂໍຕອນເຊົ້າ ປຶກສາຫາລື ແລ້ວກໍຜູກແຂນຕອນແລງ.
ແມ່ນ.
สาวสุกก็ต้องจองหยังก็เกือบบ่ทันเลย แบบว่า ทั้งขอทั้งแต่งในวันเดียวกันเนาะ
มันดื้อ
มื้อวานนี้ก็
มันดื้อ
สาวสุกกับแม่ก็ไปหา หมอพรที่สิมาสู่ขวัญก็หาก็ได้มื้อวานนี้
ได้ใช่ใส่ได้ผู้ใด
เกือบบ่ได้ ได้อันลุงแก้วมาดูมังแงว
อืม
เกือบบ่ได้นะแม่เนาะลุงแก้วก็ว่า
ไผก็มีแต่งาน
เราก็สิสละมาให้หน่อยหนึ่ง
มีงาน
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ไปหาบ่อน ซื้องัวนำลุงแก้วนำหั้นแหละพี่น้องซื้อซี้นซื้อเนื้อเนาะ หาก็ได้มื้อวานนี้เลยหมอพรที่แรกก็โอ้ยยันบ่ได้เด้ว่าซั่นเพราะว่า แถวบ้านเฮาน่ะ อยากอึดๆแน่พี่น้องเอ้ยหมอพรน่ะ เพราะว่าพ่อเกมักกะทายกวัดเฮาน่ะเพิ่นบ่สบายเด้
อื
ก็เลยว่าได้เอาหมอพรบ้านอื่นมาดงมะแงว
ม อืม
และเพิ่นก็ ว่าสิญาดเวลามาให้เพราะมันถึกบุญบ้านเพิ่นเลย
อืม ได้อยู่ดอก3 โมง
แล้วก็ได้มื้อวานนี้หมอพร
เอฟ
กับ
อะ
เนื้องัว
เอ้ย กินเลยแป๊บเดียว
พี่ยังจะหาเก็บกิน
ก็ ยังดีแต่ว่าอันได้ถ่ายรูปทันพี่น้องเอ้ยรูป
มันก็หาเก็บกินเลย
เอามาไว้
ไทยหกก็ไทยมาแล้ว
โชว์หน้างาน
โอ้ยถ่ายแป๊บเดียวมือนี่ถ่ายแล้วก็ได้ลง
แป๊บเดียวเขาเจ้ามีเครื่อง
อืม
ได้รูปแล้วบัดนี้เราก็มาเร่งจอง้เครื่อง
อันเด
อิ่มแล้ว
อันเด
โต๊ะตั้งอหย่างนี้แหละ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วบัดนี้มาดูมา
อันเด
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วนั่งดูบัดนี้
แล้วก็หาคนหยิบผ้าขวัญอีหยัง
นั่งดูบัดนี้
แล้วพี่น้องยังสิโทรหาเพิ่นอีกอยู่ แบบ เฮือนเราบ่ได้มีงานเนาะไอ้นางเนาะ
จุดครับจุดครับเออบ่มีงานมงคลเลยพี่น้องวันนี้มา
บ่ฮู้ว่าอัน ต้องจัดเตรียมแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งขอทั้งแต่งในวันเดียวกันเลย
เอาทุกครับก่อนทุกครับทุกครั
ทุกครับ
บ ทุกครับก่อนลูกโอ้ย ไปได้ตก
ให้ไอ้นางมาซอยเบิ่งถ้วยบ่วงหั่นนี่ต้องเตรียมหยังแน่มีหยังแน่หั้นแหละพี่น้อง
อืม
เพราะว่าเราสิเฮ็ดใน
หนูหนูหนู
ประมาณ ท้ายเดือนนี้แล้วหั้นนะ มันเป็นมื้องามยามดีเพิ่นว่า มันเป็นมื้องามยามดีขอแล้วก็แต่งเลยได้
ที่เช้าบ่มาเนี่ย
แม่มที่สาว
โอ้
ใกล้แล้วเด้หนมือ
ที่ 26พอดีเขาเตรียมพันเตรียมนี่พอดีเขาที่ 26
อืม
ก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง
อืมเช็ดน้ำมูกเช็ดน้ำมูก เช็ดปาก
พี่น้อง FC เพิ่นว่าอัน
จะควงพี่น้องเอ้ย
<laughs> เจอเรื่องร้ายแล้วก็มาเจอเรื่องดีเพิ่นว่าเนาะก็ขอให้มันดีขึ้นไปเลยพี่น้องบ้านนี้นะเนาะแล้วช่วงแล้วปางในงานน่ะ
เออ
ที่ว่า แต่งดองแล้วก็ ให้เจอแต่เรื่องดีๆเนาะ
ผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วก็ให้เจอแต่เรื่องดีๆเด้อบ้านนี้น้องตุ๊ก วิทย์แล้ว
คิดไปคิดมาแล้วก็ อัน
คนนี่
เฮาหันได้ยินเฒ่าแก่บางคนเพิ่นเว้าว่าถ้าเฮาแก้ผมเจ้าสาวนะสิได้แต่งงานแม่นบ่แม่
แกผมเจ้าสาวคืออะไร
เจ้าแก่
แก้เกาผม
เจ้าแก่แล้วบ่
เฮาแก้ผมเอ้ยเทพ
อืม
ในมื้อดองเอ้ยเทพกลางคืนมื้อนั้น สาวสุกนะบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าอัน
นี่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 
แก้เกาผมแล้วแบบ มันสิเป็นอัน คือโบราณเพิ่นว่าหั่นนะว่าอัน สิได้อันแต่งงานแบบบ่คิด เพิ่นว่าหั่นนะแม่ อันและบัดนี้เนาะเฮาแก้แล้วล่ะตื่นเช้ามาพี่ป้าอันกองสีแล้วถามว่าไผแก้เกาผมให้อันเอ้ยเทพคืนนี่ เฮาแล้วว่าเฮานี่แหละแก้นะ ลาวเว้าโอ้ยเนาะ
สิได้แต่งงานไวนะติ
จักว่าสิมีข่าวดีไว้หั่นแหละ
แม่นล่ะ
ได้ยินนั่น เพิ่นเว้าว่าแก้เกาผม จนมา ฮู้กับตัวเองแล้วคือแม่นเนาะแม่เนาะ
ว่าตายห่า
ฮะไม่หยังอ้าขาดบ่
มีอะไรอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดุกดิกว่าอันนี้ดุกดิกดุกดิก
ดุกดิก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 
ดื้อหลายจับคุบไว้ซะพี่น้องบาดนี้เอ้า
จับ
ดุกดิกดุกดิก มือดองไว้เทพกาบ่ได้มีอันเจ้าสาวปลอมเลยเนาะแม่เนาะ บ่มีบ่มีก็ได้เนาะ
ก็ได้
บ่มีก็ได้ แล้วบัดนี้ในกลางคืนมื้อนั้นหั่นแหละพี่น้อง พอแล้วงานเอ้ยเทพกันนักเกาผม มันสิเป็นมวยผมเนาะ <laughs> น้องเมลกับอันนั้นพี่น้อง มันสิเป็นมวยผมแหละให้สาวสุกแก้ให้ แล้วเขาเจ้าว่าสิได้แต่งงานแบบ ปุ๊บปั๊บบ่คาดคิดนะพี่น้อง
เกิบได้สรุป
สาวสุกก็ยังบ่เชื่อตอนนั้น จนว่ามาเจอกับตัวเองจังฮู้ว่าโอ้แม่นอีหลีเนาะแก้ผมเจ้าสาวค่ะ
แม่
แล้วก็เห็นหมู่สาวสุกแก้หมู่สาวสุกก็เอาลงนะพี่น้องก็ถึกคือกันเลย ได้แก้เกาผม จนมาคิดทุกมื้อนี่มาแล้วป้ากงสีกับมาเว้ากับสาวสุกมาลมกับสาวสุกค่ะนะพี่น้อง ว่าอัน แม่นอีหลีเนาะเราว่า อันสุกได้แก้เกาผมมันไว้เทพรถ ได้อันแตกดองแล้วบาดนี้เราเว้า
ไวเนาะปุบปับพี่น้องบัดสิได้
แม่นมาสิได้แล้วบ่ได้ยะไปเดินเล่นไปเดินเล่น
ใส่รอง
ไปเดินเล่นกันเดี๋ยวอยากมา ใส่รองเท้าก่อนอยากมาแล้วอยากมาแล้ว ใส่รองเท้าก่อนค่อยไปเดินเล่นไปดูดุกดิกเนาะ ดูดุกดิกหรือเปาเปา
ไปโกกไพ่ทีนี้
ดูดุกดิกดุกดิก ดูลูกดุกดิกเกือบน้อยหรือว่าแนวใดใส่ยากบ่
จักน้อยบ่บ่แล้วว่าคือรุด
งานแล้วคือรุด
เออ
เอ้าได้เลยนี่ อ่านดุกดิกไปดูดุกดิก
เอาไป
ไปดูดุกดิกเอาไป ไปดูดุกดิก ไปดูดุกดิกไหนไหนดุกดิกไปดูเปาก็ได้เปาเรียกเปาเปา
เปาเปาอยู่ไหนเนาะเปาเปาเอ้ยหาน้องหน่อยนะเปา
เปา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 
เปาเอ้ย
เป่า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  ดุกดิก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 อันนี้อุ้ยอุ้ยดุกดิกมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยมักขนาดเลยพี่น้องมานี่ปล่อยลงนี่ไปเบิดทั่วทีบเลยเพราะว่าอยู่พูนเอ้ยนางบ่ได้ปล่อย ดุกดิกดุกดิกคุบบ่ไหวเอ้ยนางเพิ่นว่าอันนี้เอาลงไปเดินเดิน เอา ไปดูเป่าเป่าไปซะ เอาย่างเป็นแล้วเอาไปเองบัดนี้ ไป ไปไป เป่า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  เป่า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 กวักเอาเป่าเป่า เป่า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 ไปแล้วพี่น้อง เป่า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  เป่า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  ไปไปไปหาน้าเกี่ยวไปไปหาน้าเกี่ยวไปเป่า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  เป่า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  เดินเป็นแล้วเดินขนาดหลานคอยพี่น้องเป่าเป่าเป่า
สบายดีเด้อพี่น้อง
เป่าเป่าโอ้ยโอ้ย โทษโอ้ย ดุกดิกดุกดิกจุดฝนเพิ่นจะหยอกเป่าไปเอ๊ะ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  อุ้ยเป่าเป่า อ่ะสวัสดีครับก่อน ตอนนี้สาวซุกก็เอาน้องมิวไปปล่อยให้โตเกียวกับน้องน้อยเอาแล้วเปลี่ยนกันพี่น้อง
เปียดเดียวพี่น้องโอ้ยบ่ไหวคุบป้า
เออ
พังคง ไม่น่าหิวน้ำมาเย็นกินน้ำก่อน
เมื่อยคุบลูกแล้วใครแน่เอามาพี่แหละจะได้คุบซอยกันหลายคนเนาะ
หลายคนใครแน่
หลายคนคุบซอยกันเปลี่ยนกัน
เล่นกับหมาเป่าๆคนมักขนาด
เล่นกับหมาเป้า มักลิ้นกับหมาหยอกหมาเอามาน้อยให้เบิ่งกับป้าเคินเกือกพี่น้องจังได้ แต่ว่ามันยังบ่ทันมื่นตา
อันที่อันเฮาซื้ออยู่อันบุญเจ้าเฮือนะ
โอ้มาน้อยผล
มักขนาดพี่น้อง
มักเนาะ
มาแล้วก็อุ้มรักเลย
รักขนาดน้องมิวมาลาวครั้งแรกได้พาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวพาสปอร์ตก็เฮ็ดง่ายง่ายอยู่ไทยพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดอันวันพฤหัสประมาณ10
สะอ่อน
โมง วันเสาร์ตอนเที่ยงมาส่งล่ะป้าไวไปสั่งกระดอกกระเดีย
ฮะ ส่งฮอตหน้าบ้านเลย
ส่งฮอดเฮือนเลย
เลยนางโทรมาเล่าสู่ฟังสาวสุขจนตกใจว่าป้าแล้วไวขนาด
จังแม่มันสบายแท้ๆ ไปก็บ่ได้ต่อคิวเลย
จักวันก็ไอ้นาง
ถือไม้เลยลง
<laughs> นางเอกเฮาไหม
บังกล้องแล้วแม่ว่า
นางเอกเฮา ไปอันอย่างนะ
บ่ได้ต่อคิว
ไปต่อคิวเลยไปแล้วก็ให้เพื่อนสะกดชื่อให้พี่น้องสะกดชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
แล้วเพื่อนก็สะกดให้แป๊บเดียวแล้วก็เข้าไปถ่ายรูป
ง่ายขนาด
แล้วก็จับน้องมิวถ่ายรูปมือได้แล้วก็แล้วเรียบร้อยเลย
เสียอันเท่าใดก็
1,000 กับ 40 บาท
1,000 กับ 40 บาทบวกค่าส่งมาฮอดหน้าบ้าน
บวกค่าส่งนะ40 บาท
ว้าง่ายสะอ่อนเด้ว่าเฮาไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮานะพี่น้องโอ้ยแพงแท้ๆเด้เพื่อสิเก็บเงินเฮ็ดพาสปอร์ตได้ 4,500 5,000
พูดยังวะ 4-5 พันแถมยังไปเฮ็ด
ก็เกือบเดือนหนึ่งเกือบเดือนหนึ่งราคานี้
เพื่อสิได้เฮ็ดพี่น้องไปท่าเมิดมือ
เบิดมื้อรอคิวไปสัมภาษณ์เนาะ คนหลายเอ้ยนางเฮ็ดอยู่ไทยโอ้ยสะอ่อนเด้คือง่ายแท้เด้
สะอ่อนง่าย
บ่ฮอดอาทิตย์
ตีรวมๆวันพฤหัสประมาณ 10 โมงเฮ็ด เพราะว่าเฮาไปจากบ้านเพื่อไปฮอดอันอุดรพี่น้องเข้าไป ประมาณ 10 โมง ถ่ายรูปถ่ายหยังแล้วเรียบร้อยนะ 10 โมงแล้วก็ออกพากันมา วันเสาร์ ซ้ำว่ามื้อครึ่งไป
มื้อครึ่งหนึ่งเฮ็ดพาสปอร์ต
เอ้า มื้อวันเสาร์เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดงานละ
ทีแรกคิดว่าวันเสาร์เขาเจ้าสิบ่ได้พักให้ซ้ำเนาะ
ทีแรกคิดว่า โอ้ย วันจันทร์อังคารพู้นแหละว่า
พฤหัส วันเสาร์ได้ ง่ายอีหลี พอเฮ็ด
เจ้านั้นว่า น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะ ประมาณวันศุกร์เขาว่านะ
เขาเจ้าบอกคร่าวๆ
ศุกร์นี้คงไม่ทันแล้ว เพราะว่ามันวันศุกร์แล้ว เขาว่านี่แหละ
มาแล้วฮอดเกินคาด
เกินคาด แม่นางจะตกใจ มื้อเขาเจ้าโทรมาหา ฮะ ได้ละบ่นี่วะ ตกใจแล่นมาเบิ่ง พาสปอร์ตมาส่งครับ ว่าป้อ
น้องมิวก็ได้มาลาว
ได้มาลาวเลย
ได้มาลาว
น้องมิวก็สิได้มาลาวกับพี่น้อง บ่ได้แม่นเรื่องง่ายได๋
เป็นจั่งใด มาฮอดด่านเขาเจ้าว่าแนวใด
บ่แล้ว เอื้อยไปถามก่อน
โอ้
ไปถนนคนเดิน ก็เลยว่า โอ้ย เอะใจ
ลองไปถามอยู่ด่านเรือ โอ้
ด่านเรือ ขึ้นไปถามเพิ่นอยู่ ตม. เนาะ อันหนูจะเอาลูกกลับบ้าน ลูกหนูเป็นคนไทย อันต้องใช้เอกสารอะไรบ้างคะ ก็เลยไปถาม เพิ่นก็บอกว่าต้องไปที่อำเภอนะ ไปขอใบอันหยังนะ ยินยอม ให้พ่อไปขอใบยินยอม แล้วก็เซ็นเอกสาร แล้วก็เอาสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็ถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตแม่ แล้วก็ลูก แล้วก็เซ็น แม่นางก็ไปเฮ็ดมานะ
เฮ็ดตามเพิ่นบอกเลยบ่
เฮ็ดตามเพิ่นเฮ็ดเลย
จึงได้มา
จึงได้มา และมีอีกผู้หนึ่งมานำกัน มาตามหลังเลย บ่มีเอกสารหยัง แต่ว่าพ่อมานำ แล้วบ่ได้มาพี่น้อง
เอ้า ก็บ่ได้มาคือเก่า
บ่ได้มา
ต้องได้เฮ็ดเอกสาร พ่อสิมาบ่มาก็ โอ้ ต้องได้เฮ็ดคือเก่า
ต้องได้เฮ็ดเอกสาร เอกสารยินยอม คันเมือแม่นางเมือผู้เดียวก็ถูกจับอีกอะพี่น้องเอ้ย ต้องได้เอาลูกเมือ ต้องได้เอาลูกเมือ
บ่ซั่นแล้วถูกจับ
เอาลูกไปไว้ไหน
เอาลูกมาฝั่งลาวไม่เอากลับแล้ว
เออ เย่ เย่
น้องน้อยเบิ่งกล้องให้แน่ <laughs> ม่วนเด้งแล้วบ่
เย่ เย่ ถึงฝั่งลาวแล้ว เย่
น้าเกี้ยวกำลังแบบอันคุบอยู่พี่น้องเอ้ย
น้าโหน่งกำลังเห่อ เอา
เออ ให้น้าโหน่งเอาจากมือเบิ่งดู
พุ่นเป่าพุ่น
ตึงๆ โป๊ะตึงๆ ตึงๆ โป๊ะตึงๆ ต้องลองรอเพิ่น เอา คือกันบ่ ดังโมคือน้าโหน่งบ่ เอา ปล่อย ปล่อย ปล่อยกันคุบ ตอนนี้ก็ค่ำลงไวๆ เนาะ ไอ้นางเนาะ ยามนี้เนาะ หาก็ 5 โมง ค่ำลงไวขนาดพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ให้ไอ้นางพักผ่อนก่อน เดินทางมาไกลเบิดมื้อ
เบิดมื้อพี่น้อง คุบลูกผู้เดียว
คุบลูกพร้อม
บ่ไหว ไปเอาลูกไปอาบน้ำก่อนพี่น้องค่ะเซโน
อาบน้ำ
พักผ่อน เย็นๆ ได้มื้อนี้
เย็นเนาะ
อากาศเย็น
แต่ใครอยู่พี่น้อง ตอนแรกนี่บ่มีลม
เออ
สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสุขและครอบครัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สบายดี
สบายดีจ้า
บ๊ายบาย